ถ่ายวิดีโออ่ะถ่ายปลาโหยปลาอะไรอ่ะ
ไม่รู้
อ๋อไม่น่าหรอกคนเขาถึงลงไปเขาไปดูปลานี่เอง
ใช่เขาไปถ่ายวิดีโอเก็บไว้
คือเราไม่รู้ เออถ่ายถ่ายถ่ายตัวเองถ่ายถ่ายส่งให้หน่อยนะอันเนี้ยปลาน่ะโอ้ยไม่น่าเชื่อว่าปลามันจะเป็นฝูงยาวขนาดนี้โอ้ยปลาอะไรอ่ะไม่ใช่ปลาดุกปลาช่อนนะเหมือนปลาบู่เลย
อืมไม่ใช่พี่
เฮ้ยแล้วเขาไม่จับกินเหรอวะตา
เขาไม่กินนะเขาเหมือนเขาอนุรักษ์อ่ะ
เหรอเออแล้วมันขึ้นไปแล้วมันจะลงมายังไงโอ้ยมันขึ้นไปเป็นสายเลยอ่ะเออไม่น่าล่ะเราว่าใครเขาลงไปถ่ายทำอะไรวะโอ้